สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อ้อยก็ ว่างค่ะ จะออกกำลังกายแต่ว่า จะวิดเชือกค่ะ แต่ว่าเชือกมัน ใช้บ่อยแต่ไม่ถูกใจ ก็เลยจะมาเปลี่ยนเชือกค่ะ เพราะมันสั้นแล้วก็เบาด้วยค่ะ อ้อยก็จะเอาอันนี้ออกนะคะ ออกค่ะ จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนเชือก แต่อันนี้เราใช้ค่ะ อ้อย ซื้อเชือกใหม่มา มันยาวมาก แต่อ้อยต้องการประมาณสองเมตรนะคะ อันนี้ อันนี้มัน มัน มันหนึ่งเมตรค่ะ ถ้าเรา เราพับแล้วนะคะ ถ้าเราวัดความ ความยาวสำหรับเราวิดมันสั้นค่ะ อ้อยต้องใช้ประมาณ อีกรอบหนึ่งอะค่ะ เนี่ยค่ะ อ้อย อ้อยซื้อมา แต่มันก็เบาอีกแล้วนะคะ เบา ก็เลยเอามาเป็นถักเปียอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ตัดนะคะ มันยาวมาก อ้อยก็เลยเอา มาถักเปีย ถักยังไม่เสร็จ คิดว่าใช้ได้นะคะ คิดว่าความยาวก็ พอดี แล้วก็น้ำหนัก น้ำหนักเชือกก็คงจะพอดี เวลาเราวิด คงจะไม่เบานะคะ อ้อยจะเล่นกีฬาทุกวันค่ะ จะเปลี่ยนมั่งเป็น เป็นฮุลาฮูปมั่ง เป็นวิดเชือกมั่ง บางทีก็เป็นอันนี้มั่งค่ะ ทำตามสามี <laughs> สามีเป็นคนออกกำลังกายค่ะ แกก็สอนมั่ง ก็ออกกำลังกายทุกวันค่ะ บางทีเขาเป็นวันหยุดเราก็ออกพร้อมกัน เขามีห้อง ชั้นบนนะคะ ห้องฟิตเนสของเขา แต่อ้อยไม่ค่อยขึ้นไป ไม่ค่อยไปออกกำลังกายตรงนั้นหรอก เพราะมัน มันมีแต่ แบบออกกำลังกายสำหรับผู้ชายนะคะ ผู้หญิงก็ทำได้ แต่อ้อยไม่ ไม่เล่นกล้าม ไม่เล่นอะไร ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ อ้อยเน้นสุขภาพ ไม่ได้เน้นลดหรืออะไร สามีก็เหมือนกัน เขาก็เน้นสุขภาพ ไม่ได้เน้นอะไรมากมาย ใกล้จะได้ไปทำงานแล้วค่ะวันจันทร์หน้าเขาก็เปิดแล้วนะคะ เขาให้เปิดแล้วค่ะวันจันทร์วันที่สิบเอ็ดค่ะ อ้อยว่าจะเข้าไปในร้านอีกรอบนึง แล้วก็ แล้วก็จะไปเขียนป้ายค่ะว่าวันจันทร์เปิด วันนั้นที่อ้อยไปเช็ดถูอ่ะ ลูกค้าโทรมาเยอะมากเลยเขาคิดว่าร้านเราก็เปิดแล้วเนี่ย เดี๋ยวอ้อยต้องไป เข้าไปเขียนป้ายให้เขารู้ก่อน ความความคิดแปลกๆเนี่ย ออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องซื้ออุปกรณ์อะไรแพงๆนะ อย่างสามีเขาก็ซื้อ เต็มไปหมดเลยแต่ว่าเขาก็เขาก็ซื้อแบบมือสองนะคะเขาไม่จำเป็นต้องมือหนึ่งถ้ามือหนึ่งนี่โหแพงมากเลย แต่อย่างเงี้ยโอเคซื้อมือหนึ่งได้มันก็ไม่แพงใช่ไหมคะ แกมีหลายลูกมากค่ะดูนะเรียงกันแถวเลย น้ำหนักค่ะมันจะมีน้ำหนักตั้งแต่สี่กิโลไปถึง โอ้ย สิบกิโลน่ะนะ ต่อหนึ่งข้างนะคะ เน้นสุขภาพค่ะ แล้วเราก็เริ่มมีอายุกันแล้ว วันนี้อากาศดีมาก ยี่สิบกว่าองศาแล้ว โควิดตายหมดแล้ว <laughs> ไม่ได้ตัดค่ะ เอามาถักเปียไปเลย ถ้าจะแก้ก็เป็นสายยาวไปเหมือนเดิม ไม่ต้องตัด เสร็จเรียบร้อยค่ะสุดแล้วค่ะ และไอ้ตรง เนี่ยเราจะต้องเอา สอดใส่ในนี้เหมือนเดิมนะคะ ความคิดแปลกๆค่ะ เดี๋ยวสามีกลับมาถามเธอไปซื้อเชือกใหม่มาเหรอ <laughs> ใช่ฉัน ซื้อมาแต่ฉันถักเอียถักเองนี่ค่ะ พอดีเลย ความคิดแปลกๆนะเนี่ย เนี่ยความยาวมันก็ยาวกว่าอันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ยาวกว่าค่ะเห็นไหม แล้วยาวนิดนึง แต่ว่าน้ำหนักอ้อยต้องการน้ำหนักมันหนักกว่า อันนี้มันเบาแล้วเส้นมันเล็กค่ะ เพราะเวลาเราแกว่งไปเนี่ยมันไม่ไป แต่รูนี่มันจะเข้าได้ไหมเนี่ย ต้องยัด ได้สิคะ ยัดได้สิคะ คุณอ้อยสักอย่างทำอะไร ตั้งใจแล้วต้องทำให้ได้ ยอตัวเองอีก เราต้องชมตัวเองค่ะ ไม่มีใครชมเราชมเอง <laughs> ชมเองค่ะได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะหนึ่งหู ทำเองชมเอง จะเป็นจังใดก็ชม ภูมิใจสิ่งที่เราทำเอง ไปรอให้คนอื่นชม เมื่อไหร่ <laughs> เมื่อไหร่เขาจะชมก็ชมเอง เสร็จแล้ว วิทย์ได้เลยค่ะ เดี๋ยว เล็บยาวดึงไม่ได้ แต่ก็ได้แล้วนะคะนี่ ได้เชือกใหม่สีแดง แต่จะดึงอีกหน่อยนึงค่ะเดี๋ยวมันจะหลุดดึงแล้วก็มัด แต่ก็ได้ผลนะคะความคิดของอ้อย ไปมาลองวิทย์กันดู มาลองวิทย์กันดูนะคะ อันนี้ค่ะเราก็กดปุ่ม ศูนย์นะคะ อันนี้ก็กด ไหนๆละอ๋อมันมีข้างเดียว กดปุ่มศูนย์นะคะ เสร็จแล้วเวลาเราวิทย์เราได้กี่รอบนะคะ ยังไม่แน่ใจ นี่ ได้แล้ว ได้หกสิบรอบค่ะ หกสิบนะคะ เอ้ยจะวิทย์ ได้ถึงหกสิบแค่นะ พอถึงตอนนั้นแล้วขามันก็ ตรงนี้ค่ะ สุดแล้ว <laughs> โอเคค่ะ ออกกำลังกายมากนะคะ อย่ามัวแต่กิน ได้ผลค่ะภูมิใจค่ะเย้ โอเคสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะและกดติดตามด้วยค่ะ ดูเพื่อนบ้านมอง